นางใจทิพย์มีวันที่หนึ่ง มีวันที่หนึ่งเห็นไหมนี่วันที่หนึ่งทุนนางใจทิพย์จำนวนเท่าไหร่เจ็ดหมื่นห้ามีจำนวนเงินเจ็ดหมื่นห้าแต่เราจะต้องใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามแล้วจำนวนเงินตรงนี้ต้องใส่เจ็ดหมื่นห้าไหมถ้าชื่อบัญชีตรงข้ามมันจะต้องใส่เจ็ดหมื่นห้านะคะต้องใส่เจ็ดหมื่นห้าแต่จะต้องเป็นจำนวนเงินของบัญชีตรงกันข้าม มันจะต้องเป็นจำนวนเงินของบัญชีตรงกันข้ามดังนั้นเราบัญชีตรงบัญชีตรงกันข้ามของมันก็จะมีในเรื่องของเงินสดเราก็เอาเงินสดมาใส่แล้วก็เครื่องมือทำฟันจำนวนเงินบัญชีตรงข้ามบวกกันแล้วได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่ากันกับ ของนางใจทิพย์ นางใจทิพย์จำนวนเงินทิพย์ ที่ เป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันอยู่ฝั่งเดบิตนะคะมันอยู่ฝั่งเดบิตแต่เราจะต้องไปใส่ในฝั่งเครดิตเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุนเนี่ยมันมีเงินจำนวนเงินอยู่ฝั่งเครดิตนั่นเองมันมีจำนวนเงินอยู่ฝั่งเครดิตดังนั้นเราจะต้องเอาจำนวนเงินเนี้ยไปใส่ในฝั่งเครดิตแล้วให้มันบวกกันเท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ในเรื่องต่อไปในหมวดที่สามหมดหรือยัง ในหมวดที่สามหมดหรือยัง หมวดที่สามที่มีเลขสามนำหน้าหมดหรือยังเอ่ยนะยังไม่หมดมีในเรื่องของถอนใช้ส่วนตัวคือวันที่สามสิบนะคือวันที่สามสิบถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัวเราก็ใส่เลยวันที่สามสิบถอนใช้ส่วนตัวอยู่ฝั่งทางด้านเดบิตเราก็ใส่จำนวนเงินฝั่งทางด้านเดบิตแล้วก็ชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือเงินสดนะคะคือเงินสดนั่นเองนะคะ หมวดที่สามนำหน้าหมดหรือยังนะหมดหรือยังเอ่ยหมดแล้วนะคะถ้าหมดแล้วเราก็ต้องไปดูหมวดที่สี่นำหน้าหมวดที่สี่นำหน้ามันคือ รายได้ค่าทำฟันมันก็จะเกิดในวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดอยู่ฝั่งไหนฝั่งเครดิตเราก็ใส่จำนวนเงินฝั่งเครดิตแล้วก็ชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือลูกหนี้การค้านะคะคือลูกหนี้การค้า ต่อมามาดูซิว่าหมวดที่สี่ที่มีเลขสี่นำหน้าหมดหรือยังสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งหมดหรือยังสี่ศูนย์หนึ่งก็ยังไม่หมดมีวันที่สิบสองอยู่ฝั่งทางด้านเครดิตเราก็จำนวนเงินไปใส่ในฝั่งทางด้าน เครดิตนะใส่ฝั่งทางด้านเครดิตเห็นไหม แล้วก็ชื่อบัญชีตรงข้ามคือเงินสด เงินสดนั่นเองนะคะมีอีกไหม มีวันที่ยี่สิบห้าคือรายได้ค่าทำฟันอยู่ฝั่งเครดิตแล้วก็ใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามเป็นเงินสด เราก็เอา สามพันแปดร้อย เมื่อกี้นี้มาใส่ฝั่งทางด้านเครดิตแล้วก็ใส่ชื่อบัญชีเงินสดนะคะนี่ก็จะเป็น ในเรื่องของแยกประเภท ในรายได้ค่าทำฟัน สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ มีอีกไหมที่เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง หรือเลขสี่นำหน้านะ ไม่มีแล้ว ถ้าไม่มีแล้วเราก็ต้องไปดูในเรื่องของหมวดที่ห้าที่เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ หมวดที่ห้าที่เป็นค่าใช้จ่าย หมวดที่ห้าค่าใช้จ่ายตัวห้านำหน้ามีอะไรบ้างเอ่ยห้านำหน้า นะห้านำหน้ามีค่าเช่าร้าน ค่าเช่าร้านเกิดวันที่สิบอยู่ฝั่งทางด้านเดบิตวันที่สิบนะคะฝ่ายวันที่สิบจำนวนเงินฝั่งทางด้านเดบิต สองพัน แล้วก็รายตรงรายการใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามคือเงินสดนั่นเองใส่เงินสดนะคะ ต่อมาเลขห้านำหน้ามีวันไหนอีกไหม มีวันที่ยี่สิบคือห้าศูนย์สองคือห้าศูนย์สองในเรื่องของค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด จำนวนเงินอยู่ฝั่งทางด้านเดบิตเราก็จำนวนเงินฝั่งที่อยู่ฝั่งด้านเดบิตแปดร้อยไปใส่ในฝั่งทางด้านเดบิตบัญชีแยกประเภท เท่าไหร่ แปดร้อยเลยใส่บัญชีแยกประเภทแปดร้อยนะคะแล้วก็ชื่อรายการตรงข้ามก็เป็นเงินสดถูกไหม เงินสดนะคะเงินสดนั่นเองนะคะ ต่อมา มาดูตัวต่อไปห้าศูนย์สองมีอีกไหมถ้าไม่มีเราก็ต้องไปดูในเรื่องของหมวดที่ห้าที่เป็นห้าศูนย์สามที่มีเลขห้านำหน้า ห้าศูนย์สามคืออะไร ห้าศูนย์สามเกิดในวันที่เท่าไหร่ห้าศูนย์สามเกิดในวันที่สามสิบ เกิดในวันที่สามสิบคืออะไรเงินเดือนคือเงินเดือนจำนวนเงิน สองพันแปดร้อย อยู่ฝั่งทางด้านเครดิตเราก็เอาไปใส่ในฝั่งทางด้านเดบิตนะ จำนวนเงิน สองพันแปดร้อย ที่มันอยู่ในฝั่งทางด้านเดบิตของสมุดรายวันแล้วก็มาใส่ในด้านเดบิตของบัญชีแยกประเภทแต่ตัวชื่อบัญชีต้องเป็นกันข้ามคือเงินสดนะคะคือเงินสด ต่อไปห้าศูนย์สามหมดหรือยังถ้าห้าศูนย์สามหมดแล้วก็ต้องเป็นห้าศูนย์สี่ก็คือค่าไฟนะคะคือค่าไฟ จำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อย อยู่ฝั่งทางด้านเดบิตเราก็จำนวนเงินฝั่งทางด้านเดบิตไปใส่ในบัญชีแยกประเภทที่อยู่ฝั่งทางด้านเดบิตหนึ่ง เจ็ดพันหนึ่งร้อย แต่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามก็คือเงินสดนั่นเองนะคะคือเงินสดนั่นเองดังนั้นก็นี่ก็คือเป็นการแยกบัญชีแยกประเภทที่เกิดจากสมุดรายวัน ที่เอาจากสมุดหรือเรียกง่ายว่าที่เอารายการแต่ละวันของ เราลงบันทึกประจำวันหรือลงบันทึกในสมุดรายวันเนี่ยมาทำการแยกประเภทนั่นเองนะคะดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นการ เสร็จสิ้นในการบัญชีแยกประเภทนะคะก็สวัสดีครับ